กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้ลุงโบได้มีโอกาสมาถ่ายทำการทำมาหากินของคนบ้านเฮาอีกมื้อนึงแล้วพี่น้อง มื้อนี้พิกัดอยู่บ้านท่อนกลางพี่น้องตำบลหนองไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเฮาเด้อพี่น้องเด้อเอาเฮาเบิ่งแม่นางยกสะดุ้งพี่น้อง เป็นจังไดได้ว่าอ้าวยกแรกแหกหมานปลายังละแม่
ปลาเข็ง
ปลาเข็งพี่น้องหนึ่งตัวมาแล้วครับปลาเข็งน้อยบ่น้อยเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ยจักตัวละแม่
สามตัว
สามตัวว่าสันว่าเอาปลามากกล้องพี่น้อง พอกล้องตั้งปั๊บมาโลดพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะอ่อนครับผมเอา
ลำสองลำ เพิ่นบ่ได้แพงดอกแต่ว่า
เอาได้อีกแล้วได้อีกแล้วปลายังแม่ปลายัง
ปลาเข็งปลาเข็งกับปลาเข็งน้อย
ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องปลาเข็งหรือปลาหมอเฮา
กับปลาเข็งน้อย
เอา ปลาเข็งหน่อยพี่น้อง เอาละครับเอาสวิงตักเลยครับ โอ้หมานมาหมานอยู่ทั้งพี่พี่น้อง วังหนึ่งลุงโบไปทั้งปลายน้ำล้น บ้านหมูบัวเงินพี่น้องปลากะน้ำกะไหลแห้งอยู่ครับแต่ว่าปลาบัวหลาย เอาพี่น้องมึงจะว่านี่ต่อครับผม
ตัว
อ้าวมาอีกแล้วบ่อ้าวมันปลายังล่ะครับ ปลาอะไร
ปลาเข็ง
คุณยาย
กับปลาขาว
ปลาขาวเอาปลาขาวพี่น้อง
ปลาขาวสร้อย ปลาขาวสร้อย
ปลาขาวปลาขาวปลาขาวนาบ่ ไม่แล้วพี่น้องเอ้ยเห็นกันเรื่อยๆครับผม
ขาวหน้า
มาหมองนี้เห็นปลาเยอะเลยพี่น้อง เจละสองเจละสามอยู่ครับ
ขาวหน้า
พอได้อยู่ได้กิน อันบ่หาก็บ่ได้กินละพี่น้องเอ้ยซื้อกับแพง หายใจละแม่ยกไปเบิ้งจังหน่อยนะ เอาเลย เอายกไปเบิ้งนะ เอาพี่น้องนี่ก็คือมาประมาณชั่วโมงกว่า ปาดพี่น้องเอ้ยยำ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 อยู่บาดนี่เอา สุดยอดครับปลาเข็งปลาโลดปลาขาวพี่น้องนี่สูปลาเอาโลดเอา
แนวป่า
รุ่นต่อไปพี่น้อง
มีทุกอย่างป่า
มีทุกอย่างปลา ได้แล้วเสียเวทยังไงล่ะแม่เฮ็ดยังกิน
โอ้ยว่าพื้นมันก็เฮ็ดได้บ่ซุแนวหั่นล่ะแกงใส่หน่อไม้ส้มไปซั่นตัว
แกงใส่มะนาวไม่สมพี่น้อง <laughs>
แกงใส่หน่อไม้ส้มแล้วเนี่ยมันแซ่บ
ว่าได้อยู่ได้กินพี่น้องแกงใส่หน่อไม่สมว่าจันว่าอ้าว เพิ่งจากว่านี่ต่อพี่น้องมาบ่
แกงใส่หน่อไม้ส้มไปซั่นตัว
ว่างเปล่าพี่น้องว่างเปล่า แกงใส่หน่อไม่สมก็แซ่บพี่น้องสำหรับผู้เขาเจ้ามักหน่อไม่สม
อืม
ผู้เป็นเก้าเป็นรูปมาต่อย อย่าไปกินนะพี่น้องเด้อหน่อไม่สมเจ็บขา เอาพี่น้องมึงจะว่าอีกต่อครับผมมาวะ
ออกมาก็
อ้าวมาอีกแล้วพี่น้องเอาปลาอย่างน้อเนาะปลาเข็งที่เก่าบ่
อ่า
ปลาเข็งน้อยจักตัวสองตัว เอา ว่าได้อยู่ได้กินพี่น้องสงสัยจะได้กินมกปลาเข็งหน่อยครับเลย <laughs> เอาละครับ มารุ่นปลาเข็งหน่อยเฮา ระยะนี่ มาบ่ เอาสองตัวพี่น้องปลาเข็งน้อยสองตัวครับ <laughs> หน่อยครับพอดีพอดีรุ่นเดียวกันเป๊ะเลยพี่น้องเอ้
บ่เกินกัน
ยสงสัยสิออกเป็นคอกเดียวกันครับ ปลาเข็งน้อยครับปลาเข็งน้อย เอาแม่ยกปลาเข็งน้อยเจ้าอันใส่กล่องนะครับ เอา เป็นยังไงแบมือได้ปะ
ตรงนี้
นั่นล่ะ โอ้ เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องปลาเข็งน้อย
ปลาเข็งน้อย
ม้วนปลาเข็งใหญ่
ฟังแต่ว่าปลาเข็งน้อยนะ
น้อยก็น้อยน้อยพี่น้องเอ้ยเอา
เข็งใหญ่นั่งเก่งอยู่เด้
<laughs>